ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UFABET4S
สวัสดี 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 สวัสดีครับผมกลับมาพบกับอีกแล้วนะฮะ มาวันนี้เราเริ่มต้นด้วยทุน 200 บาทนะครับ วันนี้จะสอนเล่นคาสิโนบาคาร่านะครับ โดยการไม่ใช้สูตรนะครับ และใช้เทคนิคล้วนๆนะครับ วันนี้มีเงิน 200 บาทสามารถเล่นบาคาร่าได้ไหมนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้รูปแบบห้องที่เฮียเล่นอยู่เป็นรูปแบบห้องในรูปแบบของ ปิงปองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามีเงิน 200 บาทเราสามารถเล่นได้จนถึงกี่บาทนะครับ ปั้นได้เท่าไหร่ โอเค เรา4แต้มนะครับ ตอนนี้กินนะครับ เป็น player นะครับ ออกปิงปองอย่างที่เราคิดนะครับผม จาก 200 บาทได้เป็น 400 บาทแล้วนะฮะ ส่วนเล่นด้วยทุน 200 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับให้เราตามไปที่ player เหมือนเดิมเลยนะครับ เหตุผลที่ตาม player เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ปิงปองนะครับหลักๆเลยครับ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ห้องที่เป็นรูปแบบของปิงปองจ๋าๆเลยเนี่ย มันจะมาแค่ 4-5 ตานะครับ3 4 5 ตานะครับ ให้เราชะงักไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะลงไปที่ player เหมือนเดิมนะครับ 400 บาทนะครับ ลงหมดตัวเลยนะครับ เล่น SA นะครับ อันนี้เล่นด้วยเงินจริง ๆ ถอนจริง ๆ นะครับ โอเค เราป๊อก9แล้วนะครับผม หลายคนถามว่าทำไมไม่เห็นกราฟนะครับ คือกราฟมันจะอยู่ตรงข้อมูลนะครับ อันนี้เรากดดูตรงไพ่นะ โอเคไหม โอเค เราได้มาเป็น 800 บาทครับ สังเกตไหมครับ แถวด้านล่างนะครับของกราฟนะครับ มันจะเป็นแดงแดงน้ำเงินนะครับ ตอนนี้น้ำเงินออกไป 2 ไม้แล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ โอกาสที่มันจะเป็นปิงปองโอกาสที่มันจะสลับเป็นแดงเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเลยนะ ขอคิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆ player ค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้มีตังค์อยู่ 800 บาทจาก 200 บาทนะครับ ตอนนี้เราขอลงไปที่ player แล้วกันครับ ไม่ทันครับผม ตอนนี้คิดนานไปเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่มั่นใจด้วย ปล่อยผ่านไป แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ลงไม่ทันลง ถ้าเกิดได้เงินขึ้นมานี่ peak เลยนะ player 6แต้มครับ banker 1แต้มเอาแล้วกู นั่นไง เมื่อกี้ไม่ได้ลง player อดแดกเลย โคตรพลาดนะครับ โอ้ย ตอนนี้นะครับ player มาเป็นถ้าเกิดดูกับการ์ดแล้วนะครับ อันนี้ตอนนี้มั่นใจเลยครับว่าออก banker แน่นอนครับ ลงแดงเพราะว่าแดงมันโผล่มา3ตาขนาดนี้แล้วนะฮะ เล็กอย่าง player ของห้องนี้ไม่เคยออกเกิน3ตาติดด้วยนะครับ แต่แดงเคยออกไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งให้เราใส่แดงเลยครับ อย่าไปสวนกราฟนะครับผมช่วงแรกๆอย่าไปสวนกราฟนะครับ อย่างที่บอกนะครับเทคนิคนะครับ หรือว่าการดูรูปแบบของบาคาร่าจะเปลี่ยนทุก 5-10 ตานะครับ ให้เราจำไว้เลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคปิงปองนะครับ หลังจากที่ปิงปองนะครับ รูปแบบกราฟเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ โอเคเรามาดูตานี้ก่อนนะฮะ Player 2แต้มนะครับป๊อก8ครับผมกินครับ มานี้กินนะครับ เรียบร้อยครับโอเคครับมาถึงตาต่อไปตอนนี้เราได้จาก200บาทมาเป็น 1,560 บาทนะครับสังเกตไหมครับว่าด้านล่างนะครับเป็นรูปแบบที่ไพ่ออกไม่เหมือนกันเลยนะครับเป็นเสมอมาและเป็น banker เป็น player รูปแบบของแถวล่างนี้มีโอกาสที่จะเป็นปิงปองสูงมากนะครับจะลงตามรูปแบบนะครับก็คือใส่ไปที่ปิงปองเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเรามองกราฟด้านบนนะครับ กราฟด้านบนเนี่ยมันจะเพิ่งเริ่มแดงพอดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าไพ่ซ้อนละเป็นไพ่ซ้อนละไม้ซ้อนละไม่ใช่แนวปิงปองนะครับให้เราใส่ที่ banker หมดตัวนะครับชิบหายไปป๊อก8เอาป๊อก9เหยียบหน้าแดกครับผม1แต้มก็แดกได้ครับผมตามนั้นนะฮะ กินครับผมสวยๆงามๆครับ นะครับเป็นปิงปองนะครับตอนนี้จาก200บาทมาเป็น 3,000 บาทแล้วครับ อันนี้นะครับขอลงไปที่ banker นะครับเหตุผลที่ลง banker เพราะว่าให้ดูแถวบนครับ สังเกตไหมว่าเป็น player มา2นะครับแดงโอกาสไม้3จะมามากบวกกับกราฟด้านบนนะครับกราฟด้านบนที่เป็นตัวโปร่งนะครับกราฟด้านบนเนี่ย player มันมา3แล้วโอกาสที่แดงจะมา3เนี่ยมันก็ไม่เสียหายเลยพูดตรงๆเป็น3ตัด3ได้เลยนะฮะ4แต้มครับ ฝั่งเรา ไม่ต่างกันบอกว่าฝั่งเราน้อยกว่าด้วย ฝั่งนู้น5แต้มชิบหายละ รอดปะวะ จั่ว4จั่ว4แบบนี้ก็แดกดีครับ ได้อีก 3,000 นะครับตอนนี้จากทุน200บาทมาเป็น 5,932 นะครับ สังเกตนะครับตอนนี้มันห้องนี้มันเป็นแถวนี้มันเป็น player แดงแดง player นะครับ และด้านบนเนี่ย ด้านบนมันเป็น3ตัดไปแล้วใช่ไหมด้านนี้เราจะขอลง player นะครับแต่ว่าตอนนี้เรา ไม่ได้มั่นใจ 100% นะครับเราจะขอลงแค่ 3,000 บาทพอนะครับ ขอลงแค่ 3,000 บาทพอ มาไหมตอนนี้ถ้าตานี้จริงๆตอนนี้ได้หรือเสียก็ 50-50 เลยนะตอนนี้ไม่มั่นใจ แต่เราตามขึ้นแถวใหม่นะครับ ฝั่งนู้น1แต้มครับ เอาละ8แล้วว่ะ จั่วอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่8อะโอ้โห เหี้ยเกือบเสมอ เสมอนะครับ ดีที่ยังชนนะครับถ้ามึงจั่ว8มาในพีเลยสังเกตนะครับโอเคเราจะมาดูกราฟกันต่อเลยครับว่าห้องนี้เนี่ยตอนนี้มันออกเสมอมาเนี่ยมันเคยออกอะไรไปบ้าง เสมอตาแรกนะครับเราไม่มีกราฟมันมาเปิดตามเหมือเลยนะครับตอนนี้มันเป็น แดงแล้วก็ player นะครับแล้วเสมอตาที่2เราจะขอกลับนะครับก็คือเป็นแดงแล้วก็เราจะตามแดงเหมือนเดิมนะครับ แดงแล้วเราก็ตามแดงนะครับ เมื่อกี้ว่าเวลาที่มันเสมอเนี่ยมันจะค่อนข้างเปลี่ยนนะให้ดูรูปแบบของการเสมอรอบที่แล้วรอบที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะเสมอเนี่ยมันจะออกแดงแล้วพอเสมอแล้วมันออกน้ำเงินใช่ไหมตอนนี้เราตามนะครับ ฝั่งนู้น1แต้มครับ ฝั่งเรา7ครับตอนนี้ ได้ไหมบวกว่ะตอนนี้บวกว่ะ1แต้มก็แดกได้ครับผม แดกครับผมจากทุน200 บาทเป็น 8,307 บาทแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะตามไปที่แดงเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราจะขอตามแดงเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เพราะว่าที่ตามแดงเพราะว่าแดงมาบ่อยนะครับตอนนี้แดงมาบ่อยมากนะครับ รูปแบบกราฟก็เหมือนจะเปลี่ยนแล้วนะถ้าตอนนี้ไปเนี่ย ฝั่งนู้น6นะครับ ฝั่งเรากี่แต้มวะฝั่งเรา4แต้ม จั่ว1จั่ว2จั่ว2เลย เฮ้ยเฮียจั่ว2จริงว่ะสมพรปากเย็ดเค แดกครับเอ้ยไม่แดกไม่แดกเสมอ ตอนนี้เสมอครับตอนนี้เสมอนึกว่าได้ว่ะลืมดูว่าฝั่งนู้นเขา6แต้ม เสมอแดงเสมอมาเลยนะเนี่ย ถ้าเราจะสวนไปน้ำเงินมันก็ยังไงอยู่นะตอนนี้ ตอนนี้ขอสวนไปน้ำเงินเลยครับตอนนี้ขอสวนน้ำเงินครับ เหตุผลที่สวนนะครับอย่างที่บอกครับรูปแบบของกราฟจะเปลี่ยนครับทุก 5-10 ตานี่คือสิ่งที่เทคนิคที่คนไม่รู้นะครับ ขอสวนครับอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่สวนนะเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มันออกเสมอแล้วด้วยพอออกเสมอให้เราเปลี่ยนรูปแบบนะครับรอบที่แล้วก่อนเสมอมันออกแดงใช่ไหมหลังเสมอมันก็ออกแดงตอนนี้เราก็เปลี่ยนครับเป็นน้ำเงิน กี่แต้มวะ8ครับผมไม่ดิ เรียบร้อยครับผมแดกครับผม กินครับแบบนี้ก็กินดีครับ นี่ครับเทคนิคอย่างที่บอกเลยนะครับ วิธีการดูนะครับหลังเสมอก่อนเสมอนะครับให้เล่นแบบนี้นะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ในห้องได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ตามตลอดนะครับ ตอนนี้มันมาเป็นแดงน้ำเงินอย่างนี้แล้วนะครับมันเป็นปิงปองมาขนาดนี้สวยขนาดนี้นะครับก็ขอใส่ไปที่น้ำเงินนะฮะ ขอลองใส่เสมอสัก500แล้วกันนะนี่ขอลองใส่เสมอเผื่อมันจะฟุกนะครับเผื่อมันจะฟุกมา อ้าวไม่ได้ใส่ว่ะเมื่อกี้กด500กดไม่ติดว่ะ ถ้าออกเสมอนี่แย่เลยนะ คนลงพอๆกันนะครับโอ้ยเรา3แต้มเองว่ะ เอาฝั่งนั้นบอดก็ยังดีกูมีแต้ม3แต้มครับ6แต้มครับ เรียบร้อยครับกงข้าวก็แดกครับกงข้าวก็แดกให้อย่างเงี้ยปิงปองครับปิงปองตามคาดครับผม สวยงามครับปิงปองตามคาดนะครับ ปิงปองไปตามคาดครับ ไปต่อครับไปต่อ ถ้าทุน200 บาทเล่นได้สัก 20,000 ก็เยอะนะขอลงไปที่ player นะครับขอย้ำ player นะครับ ตอนนี้ขอย้ำไปที่ player เหมือนเดิมนะครับ ห้องคนเริ่มเล่นน้อยลงนะ ใส่ player ไป 3,000 นะครับ ขึ้นแถวใหม่นะครับ ขึ้นแถวใหม่ฝั่งด้านล่างนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ของเรา3 แต้มครับ ตอนนี้มันยังไม่ โจกงดิโจกงกง กงครับผม1 แต้มก็แดกครับผม แม่น่าจ่อยสัก1 แต้มนะถ้าได้1 แต้มกูเสมอคูณยับเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ ได้ครับ ตอนนี้เป็น 3-4-3 แล้วนะครับ รูปแบบเป็น 3-4-3 เป็นล้อมแล้วนะครับ โอกาสขึ้นแถวใหม่สูงมากเลยนะตอนเนี้ย แต่จะมาไหมเท่านั้นแหละขึ้นแล้วเนี่ย แถวนี้นะครับเป็น player แดงๆ player แล้วก็เสมอนะครับ ตอนนี้พูดยากเนาะ ขอใส่ player ก่อนนะครับ ขอตามรูปแบบ player ไปก่อนนะครับ ตามอีก 3,000 บาทนะครับ ตามอีก 3,000 บาทนะครับ ฝั่งเรา6ครับ ฝั่งเรา6ฝั่งนู้น กินครับผมอีก 3,000 นะครับ ตอนนี้เป็น 20,000 แล้วนะครับ ตอนนี้จากทุน200 บาทบวกเป็น 20,000 นะครับ รูปแบบของกราฟเปลี่ยนนะครับ จากมังกรนะครับ เอ้ย จากปิงปองนะครับ มาเป็น3แล้วเป็น4นะครับ ตอนนี้ มาครับผม มาแล้วครับ ห้องนี้นะครับ ตอนนี้ ขออัดไปที่ player นะครับ ตอนนี้ player มาเยอะมากเลยนะฮะ ไหนๆก็มาขนาดนี้ขอเรียงเป็น 3-4 นะครับ ออก3แล้วนะครับ 4 ไปแล้วนะครับ player ไม้5ต้องมานะฮะทีนี้ไม้5ต้องมาแล้ว ไหนๆมันติดขนาดนี้ละ ตามครับ ตามมาไหม4 แต้ม 7ว่ะฝั่งนู้น7ต้องจั่ว4ถึงจะรอด เชี่ยจั่ว2ตอนนี้โดนครับผม ตอนนี้เจ็บครับ เอาละฮะ เสียไปแล้วครับตอนนี้ เหลือ 16,000 บาทนะครับ ทุน200 บาท ตอนนี้เป็น 16,682 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นแถวใหม่แล้วด้วยรูปแบบกราฟกำลังจะเปลี่ยนนะครับ เป็นแดงแดง player player มานะครับ เสมอมานะฮะ ตอนนี้ขอใส่ banker ไป 5,000 ครับ ขอหมด limit นะครับ ได้ตานี้นะครับ ไม่ว่าจะได้หรือเสียเราจะเลิกครับ จบที่ตานี้ตาสุดท้ายใส่ 5,000 บาท เต็ม max ครับผม อัดเต็ม max จบที่แดงครับ ขึ้นแถวใหม่ มาไหม ฝั่งนู้น3 แต้ม ฝั่งเรา5 แต้มครับผม จั่วกงไปจะได้จบๆไป อีเหี้ยจั่ว4ชิบหายแล้ว ต้องจั่ว3 แต้มถึงจะรอด จั่ว4ว่ะก้าวหลังแดกว่ะ สวยงามครับผม นาทีนี้ก็กินดีครับ
เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยอยู่ ให้นึกถึงเรา UFABET4S แล้วมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับ